Come back, be with me. I just wanna be
สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาทำการจองคิว ใช้บริการขนส่งนะครับ ผ่านทางเว็บไซต์นะครับ ที่ไม่ใช่ทางแอปพลิเคชันนะครับ เริ่มต้นนะครับ เราก็ไปที่เว็บ dlt.go.th นะครับ เข้าสู่เว็บไซต์นะครับ หลังจากนั้นก็เข้าตรง บริการผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ หลังจากนั้นก็คลิกจองคิวใบขับขี่นะครับ หลังจากนั้นจะขึ้นข่าวสารขึ้นมานะครับ เราก็กดปิดไปนะครับ ตัวนี้ หลังจากนั้นก็ทำการกรอกข้อมูลต่างๆครับ ก็ตามที่โชว์เลยนะครับ พอเรากรอกสำเร็จเสร็จปุ๊บเขาจะให้เราตั้งรหัสผ่านครับ พอตั้งรหัสผ่านเสร็จก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ก็จะเข้าสู่หน้าจอจองคิวออนไลน์นะครับ ก็เลือกจังหวัดเลือกสำนักงานเลือกประเภท แล้วก็เลือกว่าเราจะต้องใช้บริการด้านไหนนะครับ หลังจากนั้นก็จะมี pop-up คำแนะนำขึ้นมาก็กดรับทราบไปครับตัวนี้ แล้วก็หลังจากนั้นก็เข้าหน้าจอกรมขนส่งนะครับ อันนี้จะให้เลือกวันนะครับ ว่าเราจะทำการอบรมวันไหน ก็เลือกกดเลือกตรงเวลาเลยนะครับ แล้วกดยืนยันการจองครับผม หลังจากที่เราทำการยืนยันการจองแล้วนะครับ ก็จะเข้าสู่คือยินดีด้วยค่ะคุณทำการจองสำเร็จแล้วนะครับ ก็จะขึ้นประวัติการจองของเราขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ
ครับสำหรับการจองคิวเพื่อต่ออนุญาตขนส่งนะครับ ผ่านทางเว็บไซต์นะครับ ก็มีรายละเอียดขั้นตอนตามที่ผมได้สาธิตให้เพื่อนๆดูคร่าวๆไปแล้วนะครับ ส่วนเอกสารนะครับในการใช้ในการต่ออนุญาตผ่านขนส่งนะครับ ผมก็จะขึ้นลิงก์ไว้ให้นะครับ ซึ่งจะเป็นอีกคลิปหนึ่งที่ก่อนที่ผมจะทำคลิปนี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถกดเข้าไป ดูได้เลยครับ ผมก็จะบอกรายละเอียดไว้อย่างชัดเจนครับ ว่าต้องใช้เอกสารอะไรกันบ้างนะครับ ผม คลิปนี้นะครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆเห็นว่ามีประโยชน์ผมก็รบกวนเพื่อนๆช่วยกดติดตามผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ